สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องแม่มอนชาแนลแนวทางเลขเด็ดอีกแล้วค่ะ เจอกันวันนี้วันที่เก้าเมษายนสองห้าหกสี่นะคะเจอกันตอนสายๆค่ะ หลังจากที่ ทำภารกิจทานข้าว และก็บางคนก็ทำงานแล้วนะคะแม่มอนก็จะมาอัปเดตตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อเนื่องนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ มาที่แนวทางแรกกันเลยนะคะจับตาค่ะเลขนี้มาแรงมากลุงตู่เปิดมอเตอร์เวย์โคราชนะคะ สิบหกเมษายนหกสี่น่าจะมีเฮนะคะท่านผู้ชม มาเริ่มที่ตัวเลขเครื่องบินนะคะสามสี่ศูนย์สี่ค่ะสะพานนะคะสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบความยาวจากบางปะอินถึงสีคิ้วโคราชนะคะท่านผู้ชม สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า กิโลเมตรค่ะตัวเลขนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก หก ห้า และ หก ศูนย์ นะคะ เลขทะเบียนรถนะคะ
หนึ่งสี่ตัวนะคะท่านผู้ชมก็ฝากไว้พิจารณานะคะตัวเลขชุดนี้มาแรงค่ะเลขนายกก็ยังไม่ออกนะคะไม่ว่าจะเป็นวันเกิดที่ผ่านมาจะมางวดนี้หรือเปล่า
มาต่อกันที่แนวทางหมาน้อยคอยรักนะคะท่านผู้ชมบนสามตัวค่ะ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก สี่ นะคะ มาที่ชุดสรุปบนค่ะเน้นที่ เจ็ดสาม และ เจ็ดสี่ นะคะรองที่ หกสาม และ หกสี่ ค่ะ มาที่ชุดสรุปล่างนะคะท่านผู้ชมเน้นที่ หกแปด หกเก้า และ หกศูนย์ นะคะรองที่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ค่ะใจมักก็จัดไปโหลดเด้อพี่น้องมักส่วนโตเด้อเน้นหนักๆแค้นแค้นลางเนาะจ้าหกแปดค่ะใจมักก็จัดไปโหลด มาต่ออีกชุดหนึ่งเนาะจ้าเดี๋ยวสิหาว่าบบอกล่าง หกหนึ่งและเก้าหนึ่งนะคะชุด สุดท้ายนี่น่าจะไม่ใช่เจ้าเดียวกันนะคะแต่ก็เป็นหมาน้อยเหมือนกันแม่มอนก็เลยเอามาลงให้ดูนะคะต่อเนื่องกัน
เพราะว่าแอดมินที่ท่านวางแนวทางท่านก็วางไว้ในกลุ่มเดียวกันนะคะท่านผู้ชม มักก็จวดจวดด้วยจ้ะพี่น้อง มาตามต่อกันที่ชุดนี้นะคะ แนวทางของซื้อหวยยังโยมนะคะ หลังจากที่ออกชุดสามตัวสองตัวผ่านไปแล้วก็มีออกมาอีกชุดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเม็ดเดียวค่ะสิบหกเดือนสี่หกสี่สองแปดนะคะ มาตามกันต่อที่ของแอดชายกูลนะคะ หวยรัฐบาลค่ะ มาที่สามตัวนะคะหนึ่งหนึ่งสามและสามเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชม ส่วนชุดที่เป็นแบบเขียนที่เป็นแนวทาง แบบเขียนปกติแม่มอนยังไม่เจอนะคะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเก็บไว้ที่ไหนค่ะถ้าเจอแล้วจะรีบนำมาลงให้ท่านผู้ชมนะคะ มาตามต่อกันที่แนวทางของแอดเทพนะคะท่านผู้ชมชุดนี้เป็นแบบเขียนนะคะรัฐบาลไทยค่ะสิบหกเมษายนหกสี่นะคะชุดสามตัวห้าเก้าสาม ห้าสองสาม สองเก้าสาม สองตัวนะคะห้าเก้า เก้าสาม ห้าสาม สองสาม ห้าสอง และสองเก้าค่ะผิดก็ขออภัยนะคะโชคดีทุกท่านค่ะแอดเทพนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดต้นหนึ่งเก้าเก้าสี่นะคะท่านผู้ชม มาดูที่ผ่านมานะคะสิบหกเดือนสามหกสี่ค่ะชุดเน้นเขานะคะก็เข้าที่หนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชม มาที่วันที่หนึ่งเดือนสี่หกสี่ค่ะ ชุดล่างเน้นๆนะคะเข้าที่ศูนย์ห้าตรงๆเหมือนกันนะคะมาที่งวดใหม่ค่ะสิบหกเดือนสี่หกสี่นะคะล่างเน้นๆสิบสองชุดอีกเช่นเคยนะคะ สี่หก ห้าหก หกหก สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด สี่แปด ห้าแปด หกแปด สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้าก็เน้นวงเล็บให้ที่ สี่แปด ห้าแปด หกแปด สี่เก้า ห้าเก้า และหกเก้านะคะท่านผู้ชม ตามที่ผ่านมานะคะชุด นี้แม่มอนไม่เจอนะคะท่านผู้ชมเพิ่งจะเจองวดนี้ค่ะก็เก็บไว้พิจารณานะคะ สิบสองชุด ท่านก็เน้นให้ที่หกชุดนะคะ มาตามต่อกันที่แนวทางของแอดกลมเกตนุชนะคะท่านผู้ชม เลขเด่นเลขเด็ดมาได้ทั้งบนและล่างนะคะ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ สองตัวน่าติดตามค่ะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า และ ห้าศูนย์ นะคะ เน้นให้ที่ เก้าห้า หนึ่งศูนย์ และ หนึ่งห้า นะคะ เสนอเป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชมอาจจะเป็นสูตรใหม่นะคะ ลงให้วันที่ ห้า เดือนสี่ หกสี่ ค่ะ มาที่แนวทางของอาจารย์เทพพิทักษ์โชคบ้างนะคะท่านผู้ชม สิบหก เมษายน หกสี่ นะคะ หวยรัฐบาลชุดสามตัวนะคะ สี่เก้าห้า ห้าสามสอง หกหนึ่งสี่ สามหกห้า สองตัวนะคะ หวยออกวันศุกร์ค่ะ หกห้า หนึ่งห้า เก้าสาม ห้าสาม กันที่ สามสอง นะคะท่านผู้ชม หวยอาจารย์เทพพิทักษ์โชคค่ะ มาต่อที่แนวทางถุงยังชีพของแท้นะคะของแอดโยค่ะ สิบหก เมษายน หกสี่ ล่างวิ่งที่ สี่ นะคะ หนึ่งสี่ สามสี่ และ แปดสี่ ค่ะ มาต่อกันที่แนวทางชุดนี้นะคะท่านผู้ชม มาบอกแค่นี้แหละกลับละนะคะ สิบหก เมษายน หกสี่ เจ็ด หนึ่ง สาม และ ห้า คือตัวเด่นนะคะท่านผู้ชม แนวทางของแก่นสัญจร ปกติแล้วจะจับเป็นเลขชุดมาให้นะคะ แต่งวดนี้ให้เป็นตัวเด่นมาค่ะ ก็ลองจับกันดูนะคะท่านผู้ชม มาสองตัวบนล่างนะคะ ในชุดนี้ค่ะ ตัวเลขที่ เจ็ด หนึ่ง สาม และ ห้า นะคะ มาต่อกันที่ตัวเลขชุดกลับและมาบอกแค่นี้แหละเหมือนกันนะคะ แต่ชุดนี้จะเป็นของคนโคราชนะคะท่านผู้ชมที่จับให้ก็คือ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดสาม หนึ่งสามสี่ หนึ่งเก้า สองสามห้า ศูนย์ห้า หกเจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็จะมีบอกว่า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า มีเขียนว่าผิดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ชุด เก้าศูนย์หนึ่ง และ เจ็ดสาม นี่ก็เขียนว่าผิดเหมือนกันค่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เราก็ดูดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงค่ะ ท่านผู้ชมเห็นว่ายังไงก็ลองคิดกันลองวิเคราะห์กันดูนะคะ ท่านผู้ชม แม่มอนก็เห็นก็นำมาฝากค่ะ มาต่อกันที่แนวทาง สิบหก ชุดบนล่างของแอดคมนะคะท่านผู้ชม วันที่ สิบหก เดือน สี่ หกสี่ ค่ะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสาม แปดสี่ แปดห้า และ แปดหก นะคะ มาต่อกันที่ฟันธงไม่สนดับล่างของแอดฝนนะคะ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกหก สี่ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง และ หกสี่ นะคะ ท่านผู้ชมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชมคะสังเกตว่ามีวงกลมที่ หกสี่ นี่คืออาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองท่าน คือท่านจัดเลขชนให้ สิบแปด ชุดนะคะ ชนกันที่ หกสี่ สี่หก ค่ะ ซึ่งแต่ละชุดบางชุดแม่มอนก็อ่านไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้นำมาให้ท่านดูค่ะ ก็มีสองชุดนี้ที่แม่มอนไม่ได้อ่านแม่มอนก็เลยนำมาให้ดูนะคะ ท่านผู้ชม เราก็เข้าใจตรงกันนะคะ ท่านผู้ชมว่าเลขชนกันที่ชุด หกสี่สี่หก สิบแปด ชุดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกข้อมูลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่จะเดินทางกลับบ้านในช่วงสงกรานต์วันนี้เย็นวันนี้ก็คงจะมีหลายท่านนะคะที่เริ่มเดินทางกันแล้วค่ะ ที่จะเดินทางไป รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราพบปะลูกหลาน ก็ให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพทั้งไปและกลับนะคะ ขอให้ มีความระมัดระวังทั้ง ทางรถและก็ทั้งเรื่องโรคโควิดระบาดด้วยนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะท่านผู้ชม อีกอย่างหนึ่งนะคะ เมาไม่ขับค่ะ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเฮงเฮงหมานหมานสำหรับปีใหม่ไทยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ